สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับโฮปค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำนี่เลยค่ะ ขนมถ้วยนะคะ เป็นขนมถ้วยใบเตยค่ะ นี่ค่ะ เรามีเคล็ดลับจะบอกนะคะว่าทำยังไงให้หน้ากะทิแตกแบบนี้นะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากสีเขียวของเราก่อนนะคะ วันนี้เราใช้ใบเตยนะคะ 15 ใบนะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใบเตยของเราวันนี้ค่อนข้างใบใหญ่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตามลงไปนะคะ 270 ml ค่ะ ปั่นนะคะ จนกว่าจะละเอียดนะ ให้เขาละเอียดดีเลยนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาเขามากรองค่ะ ใครมีผ้าขาวบางใช้ผ้าขาวบาง ใครมีกระชอนใช้กระชอนนะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะ กรองน้ำใบเตยนะคะ ให้ได้ 250 ml ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ ใครจดไม่ทันจะวางไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เริ่มจากการผสมแป้งก่อนเลยนะคะ เทแป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งท้าวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เสร็จแล้วก็เทกะทิลงไปนะคะ เอาแค่พอนวดแป้งได้ก็พอนะคะ ทยอยเทลงไปนะ แล้วเราก็จะนวดแป้งของเรานะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ นวดให้เขาเข้ากันดี แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แป้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ สำหรับสูตรนี้ใครจะไม่ใส่น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ให้เพิ่มตัวน้ำตาลทรายไปนะคะ พอดีว่าเราอยากให้ขนมของเรามีกลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็เลยจะใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเรากินเนี่ย กลิ่นของน้ำตาลมะพร้าวก็จะขึ้นจมูกนิดๆ คือมันจะหอมๆอะค่ะ พอเราขยำตัวแป้งน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เทกะทิที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็เทตัวใบเตยที่เราปั่นไว้ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ตะกร้อมือจะสะดวกที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวแป้งของเรามากรอง1รอบนะคะ เพื่อเอาเศษตัวน้ำตาลแป้งที่ไม่ละลายออกไปนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวขนมของเราเนียนขึ้นด้วยค่ะ ตัวขนมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ก่อน ระหว่างนี้ให้เราไปตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะมาทำตัวหัวกะทิของเรานะคะ ส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ เราก็จะใส่ตัวแป้งนะคะลงไป ในกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ คนให้เข้ากันดีเลยนะคะ นี่ค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาเขามากรองหนึ่งรอบ ทำเหมือนกับตัวขนมเลยนะคะ โอเค พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำของเราเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาถ้วยของเราเนี่ยไปนึ่งนะคะ ใครไม่มีถ้วยตะไลใช้ถ้วยแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้วยน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ นึ่งเหมือนกันนะคะ 5 นาทีนะคะ พอผ่านไป 5 นาทีแล้ว ให้เราเบาไฟลงนะคะ ที่ต้องเบาไฟเพราะว่าเวลาเราใส่ตัวขนมของเราลงไปเนี่ยจะได้ไม่ร้อนมือเรานะคะ คนตัวขนมทุกครั้งก่อนหยอดลงไปนะคะ เพราะว่าแป้งมันจะนอนก้นนะ นี่ค่ะ หยอดตัวขนมลงไปประมาณเศษ3/4ของถ้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งไว้ 15 นาทีด้วยไฟกลางนะคะ เร่งไฟเลยนะ นี่ค่ะ ผ่านไป 15 นาทีแล้วขนมของเราสุกดีแล้วนะคะ ก็จะใส่ตัวกะทิของเราลงไป คนทุกครั้งเหมือนกันนะคะ ใส่ไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะกะทิ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ปิดฝา ไว้เหมือนเดิมนะคะ ทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ โดยไฟกลางนะ อย่าลืมว่าตัวฝาเนี่ยให้มัดผ้าขาวบางด้วยนะ กันน้ำหยดลงไป จะบอกว่าเวลาเรานึ่งเนี่ยห้ามเปิดฝาจนกว่าตัวขนมจะสุกนะคะ เพราะว่าหน้าเขาจะแตกค่ะ ถ้าเราเปิดก่อนเนี่ย ตัวหน้าเขาจะไม่แตกนะ อันนี้เตือนเลยนะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มีถ้วยตะไลหรือถ้วยแบบนี้ให้ใช้ถ้วยฟอยล์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องนึ่งก่อนนะคะ ตัวถ้วยฟอยล์ เพราะเขาจะไม่ติดถ้วยฟอยล์อยู่แล้วค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะ แต่ก็ตามชอบนะคะ อันนี้เราจะใส่ครึ่งหนึ่ง สำหรับตัวฟอยล์นะคะ เราใส่ตัวขนมไปค่อนข้างเยอะ ให้เรานึ่งเขา 20 นาทีนะคะ หรือจนกว่าขนมจะสุกนะ นึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ผ่านไป 20 นาที นี่ค่ะ ก็จะได้ขนมของเราแบบนี้เลย แล้วเราก็ คนกะทิแล้วก็ ใส่หน้ากะทิของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าขนมเราเนี่ยพลิกแพลงได้ตลอดนะคะ ถึงไม่มีถ้วยเราใช้ถ้วยฟอยล์ก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ พอเราใส่หน้ากะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝานึ่งเขาไว้ 20 นาทีเหมือนเดิมค่ะ แล้วย้ำเลยนะคะ ว่าห้ามเปิดฝาจนกว่าขนมจะสุกดีค่ะ ไม่งั้นตัวหน้ากะทิไม่แตกลองมาแล้วค่ะ ไม่แตกจริงๆค่ะ นี่เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่าทานนะคะ ตอนนี้เขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเนื้อขนมของเรานะคะ นี่ ตัวขนมไม่ติดถ้วยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับสูตรนี้นะคะ แล้วก็หวานหอมอร่อยนะคะ พอเวลาเรากัดลงไปเนี่ย เราก็จะได้กลิ่นของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่เราใส่ลงไป แล้วก็ตัวหน้ากะทิเค็มกำลังดีนะคะ ตัดกับเนื้อขนมหวานๆหอมๆบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาดูในถ้วยฟอยล์ของเรานะคะ นี่คือได้เนื้อสัมผัสแบบเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยค่ะ confirm นี่ค่ะ เนื้อก็จะเหนียวๆหนึบๆแบบนี้ นี่ค่ะ แต่บอกว่าในถ้วยฟอยล์เนี่ยอร่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ได้เนื้อได้ตัวกะทิที่กำลังพอดีเลยค่ะ ใครจะทำขายสูตรนี้ก็แนะนำเลยนะคะ มันอร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ